รัดล่างแบบนี้ไม่ถนัดครับ
เอา กรรมการสับมือให้ชกพยายามจะสวนด้วยศอกขวาครับจางมีโฮกซ้าย เพชรมงคลล็อกในแล้วตีตี
โอ้โหนี่ครับจาง คำจุนครับเป็นลูกหลานจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับชกมา เจ็ดสิบสาม ครั้งชนะ ห้าสิบ เสมอ สอง แพ้ ยี่สิบเอ็ด นะฮะฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยออุดมมงคลนะฮะมีคุณเกลิกศักดิ์เกี้ยวอุดมมงคลเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการ
นี่ครับโฉมหน้าของคุณ นาวากาโทวิชัยราชานนท์นะครับที่ขึ้นมาถอดมงคลให้กับ ทางฝั่งของจางเยี่ยนซงนะครับอ่า
ครับ ที่ขึ้นหน้าจอทีวีของ
เคยคว้า
ท่านผู้ชม
เหรียญทองแดงโอลิมปิกรุ่นเดียวกับสมรักคำสิงห์นะครับ
อ่า อ่า
อ่านี่ครับโฉมหน้ากรรมการสุรชาติใบสมุทรนะครับกรรมการผู้ว่าบนเวทีส่วนให้คะแนนสามท่านครับธนพัฒน์เสือแก้วอัศดาวุฒิวิลาวันและก็ประภัยประเทศครับ
อ่ะ อ่ะ
ปุ๋ยไอโอนิกผลผลิตเกินคาดโดยปุ๋ยฉลาดไอโอนิกปุ๋ยของคนไทยส่งออกกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกแผลแตกปุ๋ยไอโอนิกแจกทุกเข็มครับ
ครับผม ติดตามกันต่อครับคู่ปิดท้ายรายการวันนี้จะได้แจกหรือเปล่าครับปุ๋ยไอโอนิก
อ่า
อ่าขอให้มีแผลแตกเท่านั้นครับ
ขอให้มีเลือดครับมีเลือดมีแผลแจกครับ ไอโอนิก จางเดินหน้าแม่สับขาก่อนเลยครับจาง
ก็งัดออกมาแงะออกมาโอ้โหบวกกันเลยครับเอ้าหมัดกับศอก
โอ้ย
ตัดล่างอีกแล้วครับเพชรมงคล โอ้โห วงในนี่เด้งตี ตามเสียงเชียร์
เอาเบียดเข้ามาจางเพชรมงคลล็อกหมุนตัวจางพยายามจะสวนด้วยเข่า
อ่ะก็พยายามจะสู้เข่าครับจางเอ้า แต่ว่าไปโดนรัดล่างนะมันตีไม่ถนัดนะ เพชรมงคลก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินต่อไปจางต่อยหมัดเสียบเข่า
เอา
เอา
เอาล็อก
เอาพยายามจะเททิ้งครับไม่ล้ม
เอาเอา
นี่ครับ โดนเพชรมงคลรัดล่างแบบนี้จางแก้ไม่ได้ครับ
เป็นคนเบียดเข้าหาอีกจางสวนด้วยศอก อ่า
โอ้เพชรมงคลตอนนี้ เหมือนจะช้าไปเหมือนกันอ้าว
เอา
นี่แหละครับ
โอ้โหหนึ่งสอง เอา ล็อกตีตี
โอ้นี่ครับล้มลุกคลุกคลานไปด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่าจางยังอยู่ล่างครับเอ้า
ขึ้นมา
หวดแข้งขวา
โตแล้วแข้ง เพชรมงคลเบียดเข้าหาอีก อ่า
อ่าวงในไม่ชัดเจนครับกรรมการแยกมา
อย่ามาทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วฮุกซ้ายอ่านี่ครับจังหวะต่อยหมัดนั้นจางทำได้ดีครับดูครับ
เออเอาวงนอกจางขอครับทั้งหมัดทั้งแข้ง
เอา
เอา
ต่อยลำตัวออกการไม่ดีให้เห็นเลยครับดูครับจางวางแข้งเจอแข้งขวาของเพชรมงคล
เอาละครับต่อยหมัดครับหมัดชุด เอายังตีไม่ได้ครับ ไม่ชัดเจน
เอา พยายามจะเบียดเข้าหาอีกครับจาง
อ่าลูกพี่ลูกพี่สั่งลุยครับจางยกสุดท้ายแล้วอย่าไปมัวถอยเอาเสียบเข่าไปทีนึง
เอา โอ้ย เพชรมงคลนั้นลัดล่าง กรรมการแยกออกมา
โอ้ยกนี้ในจางเดินแล้วทำได้ดีครับ
พยายามเจาะล่างก่อน ต่อยบนแม่แทงซ้าย ล็อกในพยายามจะหมุนเหลี่ยมกับเพชรมงคล
โอ้ โดนหักล้มลงไปครับจางเก็บ
โอ้โห
เหลี่ยมตัวเป็นรองครับ
โอ้ยสวนด้วยศอก แล้วนี่ครับได้เหลี่ยมอีกแล้วครับเพชรมงคล
อ่านี่แหละครับ จุดถนัดลูกเก่งของด้านเพชรมงคลครับ
อ้าวต้องบอกว่านี่คือความเก๋ากระดูกประสบการณ์ครับจางพยายามจะทิ้งด้วยหมัด เบียดเข้าหาอีกเจาะล่างก่อนเพชรมงคลสวนด้วยแข้งขวาจางต่อยต่อยลำตัวโอ้ย
อ่าเพชรมงคลโดนหมัดก็แหมไม่ดีเหมือนกันครับ
อ่ายังคงเบียดเข้าหาครับจางทิ้งหมัดขวาทิ้งหมัดขวา แล้วเกาะใน
อ่าได้คนคนละอย่างครับ หมัดนี่เป็นของจางครับแต่ว่าเข่าเหลี่ยมมวยนี่เป็นของเพชรมงคล
อ่ายังไม่ละความพยายามครับโอ้ย ปีเล็กกองรัวจางก็เบียดเข้ามาวางแข้งยืดเจอแข้งซ้าย นี่ครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้ยหมัดยางกระจายเลยครับแม่
โอ้ย โอ้กระเด็นมาถึงผู้บรรยายครับ
หมัดยางกระเด็นเลยครับ
อ่าของใครครับของเพชรมงคลครับ
โอ้ย โอ้ยดูครับแม่
เอาละครับ
แม่
แบบนี้ โอ้
เอาเอา
จะพลิกอีกหรือเปล่าครับ
จางดับเครื่องชนแล้ววางแข้งซ้ายสวยอ้าวเพชรมงคลเบียด อ่า กรรมการแยกออกมา จางพุ่งเข้าใส่เลยครับดูครับแม่
ต่อยเอากองเชียร์ครับต่อยตามใจเสียงเชียร์เอ้า โอ้แต่ว่าจังหวะนี้เพชรมงคลกระชากมาแทงครับแล้วคาไว้ครับ
แค่เขาจริงๆครับเพชรมงคล
เอาช่วงปลายยกสุดท้ายจางยังเดินอยู่พยายามต่อยท้องต่อยหน้าเสียบเข่า
อ่า เอา
แต่ว่าวงในนี่เพชรมงคลมีเหลี่ยมครับ
เอาหมดยกที่สามโอ้
ดัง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  ชมไฮไลท์นะครับจอใหญ่ข้างหลังเวทีของเรา Check out the replay.
ดูครับดูครับหมัดขวาของจางแม่แล้วยัดเข้าเข่าซ้าย โอ้ยเพชรมงคลก็พยายามจะสวนด้วยศอกนี่ครับปักศอกขวาเนื้อเนื้อ โอ้ยนี่ครับ จังหวะต่อยฟันยางกระเด็นเลยครับแม่
ตอนนี้ถึงเวลาสำคัญใครจะเป็นผู้ชนะ Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we have a decision for the winner. Blue corner, จางเยี่ยงซง
ที่สุดของมวยมันระดับโลก Max มวยไทย กับแพลตฟอร์มออนไลน์เรตติ้งอันดับหนึ่งในไทย สนใจลงโฆษณาติดต่อได้ที่เพจ Max มวยไทย หรือโทร ศูนย์ สาม แปด สี่ หนึ่ง หก เก้า เก้า เก้า